รถยนต์แตกต่างจากมนุษย์ตรงไหน เราคิด รถยนต์คิด เราหิว รถยนต์หิว เราใช้พลังงาน รถยนต์ใช้พลังงาน เราขับเคลื่อน รถยนต์ขับเคลื่อน เราต้องการความรัก รถยนต์ต้องการความรัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy วาไรตี้ยานยนต์ของคนทันสมัย รายการที่รถกับคนจะรวมเป็นหนึ่ง ทุกวันพุธ5ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง Speed Channel กับเราสองคนเติ้ลตักครับ
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะยกรายการทั้งรายการนะครับ ให้กับงานมหกรรมยานยนต์ดีทรอยต์นะครับ พวกเราเนี่ยเอารถดีๆ แล้วก็ภาพสวยๆ มาฝากคุณผู้ชมเพียบเลยครับ
ใช่ค่ะ ส่วนช่วงเปิดอกของเราวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับ GPS หรือว่าระบบนำทางรูปแบบใหม่ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่ในกฎเกณฑ์เดิมๆนะคะ ว่า GPS ต้องมีรูปร่างเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
เป็นนาฬิกาข้อมือก็มี เป็นกล้องวิดีโอก็มี สามารถจะนำทางได้ด้วย
โอ้โหนี่แปลกจริงนะครับ GPS เป็นกล้องวิดีโอนะคุณตั๊ก
ถูกต้อง ฉันเห็นยังอึ้งอยู่เลย เฮ้ย มันไปถึงขนาดนั้นแล้วเหรอ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปถึงตรงนั้นแล้วเราก็ควรจะตามไปถึงด้วยนะคะ และที่สำคัญคือเขามีของรางวัลมาแจกด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหอันนี้พวกเราใจดีมากนะครับ มีทั้งภาพสวยๆ ข้อมูลดีๆ และยังมีของมาแจกด้วย
ใช่ เป็นของลูกค้าทั้งนั้นแหละที่เอามาแจกว้าย <laughs> ความจริงมันเปิดเผย
คือเขาให้เรามาแจกอีกทีนึงใช่ไหม
เราก็นำมาแจกคุณผู้ชมอีกทีนึงนะคะ
ยังไงเราก็ใจดีอยู่ดีนะ
ส่
<laughs> นะครับ
วนจะคำถามว่าอะไรก็ติดตามในช่วงเปิดอกได้
โอเคครับ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยก่อนดีกว่านะครับ กับเรื่องของงานมหกรรมยานยนต์ดีทรอยต์แต่ขอแวะนิดนึง
โอเค
เพราะว่าได้ข่าวมาว่าก่อนที่ทีมงานเราจะไปเนี่ยเมืองดีทรอยต์เขาล้มละลายจริงไหมครับ
ค่ะ ก็ <laughs> จริง
จริงนะแล้วมันไม่ส่งผลกระทบต่องานมหกรรมยานยนต์ดีทรอยต์
แล้วตอนแรกทีมงานเราก็ยังหวั่นๆอยู่ว่า เอ๊ะ จะไปได้หรือเปล่า หรือว่างานเขาจะจัดอยู่หรือเปล่า เพราะว่าข่าวมาว่าคุณนั้นล้มละลายใช่ไหมคะ แต่ก็พอสืบไปสืบมาก็ทีมงานสามารถจะไปได้ แล้วก็ไปทำข่าวได้ปกติ งานเขาก็ยังจัดเป็นปกตินั่นเองค่ะ เขาบอกตัวเงินที่เมืองดีทรอยต์เนี่ยล้มละลายไปคือประมาณ
ถือว่า
600,000 ล้านกว่าบาทอะไรประมาณเนี้ย
คือล้มละลายจริงไม่ใช่ข่าวลือใช่ไหมครับ
ใช่ แต่เพียงแต่ว่างานก็ยังจัดไปได้ เพราะว่าคนที่จัดงานเป็นบริษัทเอกชน ไม่ใช่ตัวเมืองดีทรอยต์ที่ล้มละลาย
อ๋อมันก็คล้ายๆกับตอนที่เราจัดงาน Motor Expo ตอนที่น้ำท่วมใช่ไหม
ใช่ เหมือนกันเลย
ใช่ไหมครับ
ผู้จัดเป็นเอกชนนั่นเอง <laughs> ก็สามารถจะจัดได้ ก็เรียกว่า ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของแต่ละบุคคลไปนะคะ ก็ทำของตัวเองให้ดีที่สุดก็แล้วกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นงานมันก็เลยเกิดขึ้นได้ พวกเรารวมทั้งทีมงานก็เลยไปทำข่าวของงานมหกรรมยานยนต์ดีทรอยต์มาฝากคุณผู้ชมได้ค่ะ ใครจะไปเชื่อว่ามหานครดีทรอยต์เมืองที่เคยเจริญรุ่งเรือง และเป็นที่รู้จักกันดีทั่วโลก จะต้องมาพบกับภาวะตกต่ำถึงขนาดคนที่เคยอาศัยอยู่ในเมืองต้องอพยพหลบหนีไปทำมาหากินที่เมืองอื่น จากจำนวนประชากรที่เคยสูงถึง 1.9 ล้านคนในปี 1950 ลดลงเหลือเพียงแค่ 700,000 กว่าคนในปี 2010 และมีแนวโน้มว่าจะน้อยลงเรื่อยๆ เมืองที่เคยรุ่งเรืองกลายสภาพเป็นเมืองกึ่งร้าง โรงแรมที่ทีมงานของเราเคยไปพักอยู่เป็นประจำ ตั้งอยู่ในเขตที่เรียกว่าเป็น downtown แต่ตอนนี้ downtown ที่ว่าก็มีแต่ตึกร้างและทุ่งโล่งๆ เดินไปโน่นมานี่ก็ไม่ค่อยจะเจอผู้คนเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ยังไงงานก็ต้องดำเนินต่อไปสำหรับสถานที่จัดงานมหกรรมยานยนต์ดีทรอยต์คือโคโบเซ็นเตอร์ซึ่งตั้งตามชื่อของอัลเบิร์ต อีโคโบ นายกเทศมนตรีของเมืองดีทรอยต์ระหว่างปี 1950 ถึง 1957 โคโบเซ็นเตอร์เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 1960 แต่เพิ่งเริ่มใช้เป็นที่จัดงานมหกรรมยานยนต์ดีทรอยต์เมื่อปี 1965 ส่วนชื่องาน NAIAS หรือ North America International Auto Show ก็เพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกในปี 1989 และในปีนี้จึงเป็นปีที่งาน NAIAS เฉลิมฉลองวาระครบรอบ 25 ปี ส่วนจะมีอะไรพิเศษบ้างนั้น ติดตามชมได้จากหลังเบรกนี้ค่ะ